เทพเจ้าแห่งความรัก พระกามเทพ หรือพระกามอนงประชาบดีเทพ พระกามเทพเป็นบุตรแห่งพระพรหมผู้กำเนิดจากดวงใจแห่งความรักของพระพรหมธาดาเจ้า พระกามเทพทรงเป็นหนึ่งในคณะประชาบดี คณะประชาบดีคือคณะแห่งพระผู้เป็นใหญ่ ผู้ลิขิตชะตากรรม ความเป็นไปของมนุษย์พระกามเทพทรงเป็นเทพแห่งความรัก โดยมีเทวลักษณะเป็นเทพบุตรรูปงาม พระวรกายสีทอง ทรงอาวุธคันธนูที่ทำจากต้นอ้อย และศรดอกไม้หอมห้าชนิด โดยมีผึ้งต่อกันเป็นสายธนู พระองค์มีหน้าที่มอบความรักให้แก่มวลสรรพสิ่ง โดยหญิงลูกศรปักดวงจิต ทรงเสด็จไปยังที่ต่างๆ โดยมีนกแก้วเป็นเทพพาหนะทรงมีพระแม่รตีเป็นพระชายา พระกามเทพมีอีกพระนามหนึ่ง คืออนงหรืออนังคะ แปลว่าไร้รูป พระองค์อยู่ทุกหนทุกแห่ง เฉกเช่นกับความรักที่ไม่มีรูปร่าง แต่ทรงพลังทั่วจักรวาล พระองค์ทรงเป็นผู้ดูแลและกำหนดพรหมลิขิตแห่งความรัก ศรแห่งพระกามเทพมีทั้งหมดห้าดอก ดังนี้หนึ่ง ศรอรสัน คือบัวขาว ความรัก ความสุข ความปิติยินดี ความชื่นบาน คู่แห่งการดูแลซึ่งกันและกัน สอง ศรโรจนะ คือดอกจามรา ความรัก ความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์สว่างไสว คู่แห่งทรัพย์การเงินและโชคลาภ สาม ศรโมหัน คือดอกมะลิ ความรัก ความหลงไหล ความใคร่ ความปรารถนา คู่แห่งความยึดติดและเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ สี่ ศรโสสัน คือบัวสีฟ้า ความรัก ความทุกข์ตรม ความตกต่ำย่ำแย่ ความเหี่ยวแห้งโรยรา คู่แห่งทุกข์และความตกต่ำ ห้า ศรมารัน คือดอกอโศก ความรัก ความรุนแรง ความโมโห การประหัตประหารฆ่าฟัน คู่แห่งความตาย ที่ต้องตายด้วยมือคนรัก เราจึงเห็นกระบวนการความรักของมนุษย์ทั้งหลาย ล้วนมีชะตากรรมเป็นไปดั่งศรทั้งห้า แห่งองค์พระกามเทพทั้งสิ้น เชื่อกันว่าทรงพระเมตตาประทานพรให้สมปรารถนาในเรื่องความรัก ขอพระเมตตาแก้ไขและส่งเสริมความรักที่มีอยู่ณปัจจุบัน หรือขอพรให้เกิดความรักครั้งใหม่ อีกทั้งแสดงให้เห็นประจักษ์ในการมีตัวตนทั้งความรัก หน้าที่การงาน โชค ทรัพย์สมบัติ บทบูชาพระกามเทพ โอม อนงคชะยายัง โอม สี่จบ สำหรับผู้ที่รักและศรัทธาในพระองค์ท่าน เชิญมาสักการะได้ที่วัดพระศิวะเจ้า ตันตระเทวาลัย ประดิพัทธ์ ยี่สิบเอ็ด สะพานควาย